สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาเล่าเกี่ยวกับคาสิโนที่สิงคโปร์ให้ฟังนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยก็จะมีคาสิโนที่มีมาตรฐานระดับโลกอยู่สองแห่งด้วยกันนะครับสำหรับที่แรกนะครับก็ตั้งอยู่บนเกาะเซนโตซานะครับตรงนี้นะครับ การเดินทางก็มาได้ถ้ามารถไฟนะครับก็มาได้สองเส้นทาง เส้นทางหนึ่งก็นั่งสายสี ส้มนะครับหรือ Circle Line นะครับมาลงที่สถานี Harbour Front นะครับ หรือนั่งสายสีม่วงก็ได้นะครับ มาลงที่ Harbour Front นะครับจากนั้นก็นั่งรถรางนะครับข้ามเกาะมา ที่เกาะเซนโตซาหรือจะเดินก็ได้นะครับเขาจะมีทางเดินก็ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย เมตรนะครับก็เดิน สามารถเดินข้ามเกาะมาที่เกาะเซนโตซาได้นะครับ ส่วนอีกที่หนึ่งนะครับก็ตั้งอยู่ที่มารีนาเบย์นะครับตรงนี้นะครับ ก็มีชื่อว่ามารีนาเบย์แซนด์นะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับก็สามารถมาได้สองเส้นทางนะครับถ้ามาด้วยรถไฟฟ้าเส้นหนึ่งก็มาสายดาวทาวหรือสายสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มาลงที่สถานีเบย์ฟรอนต์นะครับส่วนอีกเส้นทางนึงนะครับก็มาสาย Circle Line ครับ มาลงที่สถานีเบย์ฟรอนต์นะครับ สำหรับตำแหน่งที่ตั้งของ อาร์ ดับเบิลยู เอส หรือ Resort World Sentosa นะครับที่ตั้งอยู่บนเกาะเซนโตซาก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่บริเวณชั้นล่างของตึกนี้นะครับ ส่วนรูปร่างหน้าตาและทางเข้านะครับก็จะเป็นดังนี้นะครับก็จะเขียนคำว่าคาสิโนตัวใหญ่ๆนะครับมีทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับซึ่ง Resort World Sentosa ตรงนี้นะครับก็ตามรายงานนะครับก็บอกว่าเปิด ให้บริการนะครับอย่างเป็นทางการก็เมื่อวันที่เจ็ด เดือนธันวาคม ปี สองพันสิบสอง นะครับ ส่วนบรรยากาศภายในนะครับก็ดังที่เห็นนะครับก็จะมีโต๊ะ นะครับให้เล่นก็จะมีทั้งรูเล็ตบาคาร่าแล้วก็ไฮโลนะครับ ก็จะแบ่งเป็นโซนโซนที่สูบบุหรี่แล้วก็ไม่สูบบุหรี่ นะครับแล้วก็โซน สำหรับคนสิงคโปร์โดยเฉพาะนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีตู้เกม เครื่อง หรือตู้เกมต่างๆอีกมากมายนะครับ ส่วนอีกที่หนึ่งนะครับมีชื่อเรียกแบบเต็มๆว่า Marina Bay Sands นะครับก็ตั้งอยู่ในห้าง Marina Bay Sands ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ จุดสังเกตของที่นี่นะครับก็จะมีตึกรูปเรือนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นทางเข้านะครับก็จะเขียนไว้ว่า Marina Bay Sands Casino นะครับ ส่วนบรรยากาศภายในและการออกแบบหรือการดีไซน์ของ เอ็ม บี เอส นะครับ ก็จะเป็นลักษณะครับ ก็จะมี ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สองถึงสาม ชั้นนะครับ ชั้นล่างนี้นะครับ ก็ จะเป็นโซนที่สูบบุหรี่ได้นะครับ ก็จะมีโต๊ะ ให้เล่นมากมายนะครับ ส่วนชั้นบนนี่นะครับ ก็จะเป็นโซนที่ ปลอดบุหรี่ นะครับ ส่วนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเน้นไปทางตู้เกมนะครับ สำหรับรายละเอียดของคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาอธิบายกฎกติกาของ ซิกโบนะครับ หรือที่คนไทยเรียกว่าไฮโลนะครับ หรือที่คนจีนเขาเรียกว่าต้าเสี่ยวนะครับ ต้าแปลว่าใหญ่เสี่ยวก็เล็กนะครับ ต้าเสี่ยว นะครับ จะมาอธิบายให้ฟังว่ากฎกฎกติกาเขาเล่นกันยังไงนะครับ เขาจ่ายกันยังไงนะครับ แล้วก็การเล่นมีกี่รูปแบบนะครับสำหรับแรงจูงใจนะครับในการทำคลิปนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตลอดระยะเวลาเกือบสิบปีนะครับ ผมทำงานอยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็มีโอกาสเข้าไปเที่ยวอยู่บ่อยๆนะครับ เข้าไปเดินดูอยู่บ่อยๆ แล้วก็เห็นคนไทยนะครับที่เป็นนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวในระยะสั้นนะครับ ก็ มีหลายคนนะครับมายืนงงอยู่กลางวงไฮโลนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันแบบไหนยังไงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าการเล่นมีกี่รูปแบบและถ้าถูกนะครับ เขาจะจ่ายแบบไหนอย่างไร โอเคครับ ถัดไปเราก็มาดูวิธีการเล่นไฮโลนะครับ มาดูว่ามีกี่รูปแบบนะครับ และถ้าแทงถูกเจ้าเขาจะจ่ายแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับไฮโลนะครับ ภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า Big Small นะครับ หรือภาษาจีนก็เรียกว่าต้าเสี่ยว นะครับ หรือบางทีเขาก็เรียกว่าซิกโบนะครับ ซึ่งไฮโลนี้นะครับก็จัดว่าเป็นเกม ที่ยอดฮิตของคาสิโนทั้งสองแห่งนะครับ สำหรับรูปแบบของการเล่นไฮโลหรือการแทงไฮโลที่นี่นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สิบสาม รูปแบบนะครับ สำหรับรูปแบบแรกนะครับ บ้านเราเขาก็จะเรียกเต็งนะครับ เช่นเต็งหนึ่งหรือเต็งเอี่ยว เต็งสอง เต็งสาม เต็งสี่ เต็งห้า เต็งหกนะครับซึ่งการเล่นแบบเต็งนี้นะครับ ถ้าเจ้ามือเปิดถ้วยออกมานะครับ แล้วมีลูกใดลูกหนึ่งในสามลูกเป็นหนึ่งนะครับ เราก็เขาก็จะจ่ายหนึ่งต่อนะครับ เช่นแทงร้อยบาทเราก็จะได้ร้อยบาทนะครับ ส่วนที่สิงคโปร์ แทงขั้นต่ำห้าเหรียญหรือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ เจ้ามือเขาก็จะจ่าย ห้าเหรียญนะครับ จ่ายหนึ่งต่อหนึ่ง แต่ถ้าเปิดถ้วยออกมาแล้วมีสองลูกนะครับ เขาก็จะจ่ายสองต่อนะครับ แทงร้อยก็จะได้สองร้อย แทงห้าเหรียญก็จะได้สิบเหรียญหรือสิบห้าเหรียญทั้งทุน หรือถ้าเปิดออกมาแล้วทั้งสามลูกเป็นหนึ่งนะครับ เป็นเดี่ยว เขาก็จะจ่ายสิบสามต่อ สิบสองต่อนะครับ ส่วนรูปแบบถัดไปนะครับ บ้านเราเขาก็จะเรียกว่าโต๊ดนะครับ เช่นโต๊ดหนึ่งสอง โต๊ดสองสี่ โต๊ดหนึ่งสามนะครับ โต๊ดหกห้า โต๊ดหกสี่ หรือโต๊ดหกเอี่ยวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเจ้ามือเปิดถ้วยมานะครับ แล้วก็มีสองลูกนะครับ ตามที่เราโต๊ดนะครับ เราก็จะถูกรางวัลนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ เจ้าเขาก็จะจ่ายหกต่อนะครับ ก็คือ buy one pay six นะครับ จ่ายหกต่อ ส่วนรูปแบบถัดไปนะครับ ก็คือแถวนี้ทั้งแถวนะครับ ก็จะเป็นการนับแต้มรวมนะครับ ก็คือเอาแต้มของทั้งสามลูกของเต๋าทั้งสามลูกมานับรวมกันนะครับ ถ้านับรวมกันแล้วได้สี่แต้มยกตัวอย่าง เช่นเต๋าออกเอี่ยวเอี่ยวสองนะครับ หรือหนึ่งหนึ่งสองรวมกันแล้วก็เป็นสี่แต้ม ส่วนตรงนี้นะครับห้าแต้ม เช่นหนึ่งหนึ่งสองหรือหนึ่งหนึ่งสามนะครับ ก็รวมกันแล้วห้าแต้ม หรือตรงนี้นะครับ ออกหกหกห้าซึ่งรวมกันแล้วก็สิบเจ็ดแต้ม หรือตรงนี้นะครับออกห้าห้าหกหรือหกหกสี่นะครับ รวมกันแล้วสิบหกแต้มนะครับ ประมาณนี้นะครับ การจ่ายเงินนะครับเขาก็จ่ายตามความน่าจะเป็น ถ้าความน่าจะเป็นออกยากก็จ่ายแพง ถ้าความน่าจะเป็นออกง่ายนะครับ ก็จ่ายถูกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหัวท้ายเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่ออกยากนะครับสี่แต้มเนี่ยเป็นอะไรที่ออกยากหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเนี่ยออกยากสำหรับตรงนี้นะครับ ตรงสี่แต้มเนี่ยก็จะจ่ายหกสิบสองต่อ ส่วนตรงห้าแต้มเนี่ยก็จะจ่ายสามสิบเอ็ดต่อนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับสิบหกแต้มก็จะจ่ายสามสิบเอ็ดต่อนะครับสิบห้าแต้มก็จะจ่ายสิบแปดต่อสิบสี่แต้มก็จะจ่ายสิบสองต่อสิบสามแต้มก็จะจ่ายแปดต่อสิบสองแต้มจ่ายเจ็ดต่อสิบเอ็ด สิบก็จะจ่ายหกต่อเก้าจ่ายเจ็ดต่อแปดจ่ายเจ็ดแปดต่อเจ็ดจ่ายสิบสองหกจ่ายสิบแปดนะครับ ก็คือจ่ายตามความน่าจะเป็นออกง่ายก็ออกบ่อยๆก็จะจ่ายน้อย นานๆออกครั้งก็จะจ่ายมาก ส่วนตรงนี้นะครับก็คือตัดครึ่ง ตัดครึ่งว่าจะแทงใหญ่เล็กหรือ high หรือ low หรือ big หรือ small นะครับ หรือต้าหรือเสี่ยวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ จ่ายหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็เป็นการนับแต้มรวมนะครับ ก็ถ้าแต้มรวมสิบเอ็ดแต้มขึ้นไปนะครับ จนกระทั่งถึงสิบเจ็ดแต้ม ก็มองว่าเป็นบิ๊กหรือเป็นใหญ่นะครับ แต่ถ้าแต้มรวมสิบแต้มลงมา ก็มองว่าเป็น small หรือเป็นต่ำนะครับ ตรงนี้สูงตรงนี้ต่ำนะครับ การจ่ายก็จ่ายหนึ่งต่อหนึ่งนะครับสำหรับการเล่นที่คาสิโนนะครับ การเล่นบ่อนใหญ่ตรงนี้นะครับ เขาไม่มี สิบเอ็ด ไฮโลเหมือนบ้านเรานะครับ เหมือนบ่อนเล็กๆ บ้านเราเจ้ามือจะ มี สิบเอ็ด ไฮโลไว้กินสูงกินต่ำนะครับ แล้วก็การตั้งเต๋าเขาจะตั้ง หน้าสี่นะครับ ตั้งเต๋าให้ลูกสี่เนี่ย อยู่ด้านบนนะครับ แต่ที่คาสิโนนี่คือเป็นการเขย่าหน้าลาย ก็หมายถึงหมายความว่าตาที่แล้วแต้มขึ้นยังไงก็ต่อเนื่องไปเลย ไม่มีการมาตั้งลูกเป็นเลขสี่เหมือนกับการ เล่นที่ บ่อน เล็กๆ หรือทั่วๆไปตามบ้านเรานะครับ เล่นตามงานวัดตามงานศพหรืออะไรแล้วแต่นะครับ ก็จะเล่นแตกต่าง หรือชาวที่ หรือที่ชาวบ้านเล่นทั่วๆไปนะครับ เขาจะตั้งหน้าสี่นะครับ ยกเว้นกรณีเขาจะตั้งหน้าลายก็คือ ส่วนเงื่อนไขที่เจ้ามือเอาไว้กินสูงต่ำนะครับ ก็คือตองนะครับ กรณีนี้ถ้าเต๋าออกมาตองนะครับ สามลูกเหมือนกันหมดเป็นตองนะครับ ก็จะกินทั้งสูงทั้งต่ำ ส่วนอีกรูปแบบนึงนะครับ ก็จะเป็น odd even นะครับ ก็เป็นการเลือกทางว่าเลือกเดาว่าเต๋า แต้มรวมของเต๋าทั้งสามลูกจะออกมาแบบไหน จะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ สำหรับ odd นะครับ ก็คือถ้าออกมา ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งแต้มรวมเป็นเลขคี่นะครับ ถ้าแทง odd นะครับ ก็จะ ถูกนะครับ แล้วก็จ่ายหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ส่วน even นะครับ ก็จะนับแต้มรวมดังนี้นะครับ ถ้าแต้มรวมออกมาแล้วเท่ากับ สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก นะครับ ถ้าออกมาแล้วแต้มรวมตามนี้เราก็จะถูกนะครับ ซึ่งเจ้ามือเขาก็จะจ่ายแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็จะจ่ายเท่ากับ big small นะครับ จ่ายเท่ากัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้า เต๋าออกมาสามลูกเป็นตองนะครับ ออกมาเป็นตองก็จะกินอีกเหมือนกันนะครับ ก็จะกินทั้ง odd และ even จะกินทั้งคู่ทั้งคี่ แล้วก็จะกินทั้ง big และ small นะครับ ส่วนรูปแบบถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการแทงตอง เช่นตองหนึ่ง ตองสอง ตองสาม ตองสี่ ตองห้า ตองหก นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ถ้าเปิดถ้วยออกมาแล้วเป็นตองนะครับ เต๋าทั้งสามลูกเหมือนกันนะครับ เจ้าเขาก็จะจ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบ ตอง ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า any triple นะครับ any triple ก็คือเป็นการแทงตองแบบไม่ระบุนะครับ ก็คือ เมื่อเปิดถ้วยออกมาไม่ว่าจะเป็นตองไหนก็ได้นะครับ เช่นตองหนึ่ง ตองสอง ตองสาม ตองสี่ ตองห้า ตองหก นะครับ ตองไหนก็ได้นะครับ ถือว่าถูกหมดนะครับ ซึ่งณตรงนี้นะครับเจ้า ซึ่งณตรงนี้นะครับ เจ้าเขาจะจ่าย สามสิบเอ็ด ตอง สำหรับรูปแบบถัดไปนะครับ เขาก็จะเรียกว่า double die นะครับ ตรงนี้ สำหรับรูปแบบถัดไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า double die นะครับ เช่น double six double four double five double one double three แล้วก็ double two นะครับ สำหรับแนวทางที่เราจะชนะแบบนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าเปิดถ้วยออกมาแล้วนะครับแล้วมีเต๋าสองลูกตรงกับที่เราแทงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เปิดออกมาแล้วมี หกหกห้า หกหกสี่ หกหกสาม หกหกสอง หกหกหนึ่ง นะครับ หรือตองนะครับ เราก็จะถูกนะครับ ก็หมายความว่าถ้ามีอย่างน้อยสองลูกนะครับ ตามที่เราแทงตรงกับที่เราแทงเราก็จะถูกนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับเขาก็จะจ่าย สิบเอ็ด ต่อนะครับ สิบเอ็ด ต่อ นะครับ ซึ่ง แนวทางตรงนี้นะครับ ถ้าออกตองมานะครับ ตองจะไม่กินนะครับ สำหรับรูปแบบถัดไปนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างสี่หน้าต่างตรงนี้นะครับ ซึ่งภายในหน้าต่างก็จะประกอบไปด้วยตัวเลขเฉพาะนะครับ เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม ห้า หก นะครับ สาม สี่ ห้า หก ก็จะมีตัวเลขแตกต่างกันไป เงื่อนไขจะได้รางวัลตรงนี้นะครับ หรือถูกรางวัลตรงนี้นะครับ ก็จะต้องมีเต๋าสาม ในสี่ลูกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหลังจากเปิดถ้วยมาแล้วเนี่ยนะครับ เต๋ามีเลขสาม เลขสี่ เลขห้านะครับ ตรงนี้เราก็จะถูกรางวัลนะครับ หรือเต๋ามีหก ห้า สี่ เราก็จะถูกรางวัล ซึ่งในที่นี้นะครับ เจ้ามือเขาก็จะจ่ายเจ็ดต่อนะครับ ถ้าเราแทงร้อยหนึ่งเราก็จะได้เจ็ดร้อยรวมทุนด้วยก็แปดร้อย ครับ ถ้าเราแทงร้อยเหรียญเราก็จะได้เจ็ดร้อยเหรียญรวมทุนด้วยก็แปดร้อยนะครับ สำหรับรูปแบบการเล่นนะครับ เมื่อก่อนนี้นะครับ เขาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือ สิบเอ็ด รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็ตามนี้ แต่ปัจจุบันนะครับ คาสิโนทั้งสองแห่งนะครับ ได้มีการ เพิ่มรูปแบบขึ้นมาอีกสอง จุดนะครับ สองรูปแบบก็คือตามนี้นะครับ ตามที่อยู่ด้าน ซ้ายมือนี้นะครับ สำหรับแนวทางในการเล่นตรงนี้นะครับ ก็จะมีจุดสังเกตตรงนี้นะครับ ก็คือจะแยกเป็นสองส่วน ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็นการเน้นไปที่เลขเบิ้ลนะครับ ก็จะเห็นว่าแต่ละหน้าต่างแต่ละ window ก็จะเป็นเลขเบิ้ลเป็นองค์ประกอบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็เบิ้ลหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งหกนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นเบิ้ลหก หกหกหนึ่ง หกหกสอง หกหกสาม หกหกสี่นะครับ ซึ่งแต่ละแถวก็จะเป็นเลขเบิ้ลหมด ส่วน ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ตัวเลขเรียงนะครับ เช่น หนึ่งสองหก หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้า นะครับ ในแถวนี้ หรือแถวนี้ สองห้าหก สองสามห้า สองสี่ห้า สองสี่หก นะครับ ตรงนี้ ความหมายก็คือว่าสมมุติถ้าเราแทงที่ตรงนี้ เราเลือกแทงที่ หนึ่งหนึ่งสาม ตรงนี้ นะครับ เลือกวางชิปที่ตรงนี้นะครับหนึ่งหนึ่งสามตรงนี้และถ้าเปิดถ้วยออกมาแล้วนะครับตรงเป๊ะตรงเผงกับที่เราแทงนะครับ เขาก็จะจ่าย ห้าสิบต่อนะครับตรงนี้ หรือตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ด้านล่างนี่นะครับสมมติเราเลือกแทงสี่ ห้า หกนะครับตรงนี้ นะครับแล้วเปิดถ้วยออกมานะครับ เต๋าทั้งสามดอกเป็นสี่ ห้า หกตรงกับที่เราแทงเป๊ะเลย นะครับ เราก็จะได้สามสิบต่อ สำหรับแต้มหรือไดแกรมที่โต๊ะไฮโลนะครับที่คาสิโนทั้งสองแห่งก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับมีการจัดเรียงแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับที่รีสอร์ทเวิลด์เซนโตซานะครับเขาก็จะใช้รูปแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นที่มารีนาเบย์แซนนะครับเขาก็ใช้รูปแบบนี้นะครับซึ่งก็ จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับแอดมินไม่ได้มาส่งเสริมให้มีการเล่นการพนันนะครับแต่ว่าทำเพื่อเป็น guideline สำหรับ บางคนนะครับที่เขาไปเที่ยวสิงคโปร์แล้วเขาอยากจะเสี่ยงโชคนะครับผมเห็นหลายคนอยากจะเสี่ยงโชคอยากจะลองเล่นดูแต่ ไม่กล้าเล่นนะครับเพราะว่าไม่รู้จะเล่นยังไงก็ไปยืนแก้ๆกังๆนั่ง ยืนปรึกษากันปรึกษาหารือกันนะครับซึ่งเป็นผมเป็นคนไทยนะครับผมก็ เห็นแล้วก็อยากจะอธิบายให้ฟังเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาทำเป็นคลิปนะครับเฉลยให้ หลายๆคนนะครับที่สงสัยนะครับจะได้เคลียร์นะครับว่าเขาเล่นกันแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนนะครับก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ